สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber กับเกม Pokemon Omega Ruby ครับ เดี๋ยวเราจะไปจับพันเกียร์นะครับผมซึ่งต้องมียูโกซี่เอริมุโตะแล้วก็ อ่าเอ็กโนมอยู่ในปาร์ตี้นะครับ จะเกิดช่องว่างหามิติตรงนี้นะ ไป ลุย มา พันเกียร์ครับ Thunder Wave โอเคติดไปแล้วครับ Aura Sphere ครับ ธาตุน้ำใช่ไหม Rock Smash ครับ Hydro Pump ผมใช้สายฟ้าช็อตไม่ได้นะครับ ก็ตายแน่ครับ Rock Smash ดีสุดละ อ่าลด defense ครับ Hydro Pump เรียบร้อยเดี้ยง ยูโกซี่ออกมา ไปครับผมห้าพลังจิต Earth Power ไม่โดนนะครับ ที มาแดงละ นี่ท่าประจำตัวเลยนี่ ไปครับผม อันต้าบอล ไม่ได้ครับ พาราไลท์พาราไลท์ อันต้าบอล ไม่ได้ครับ พาราไลท์พาราไลท์ อันต้าบอล หนึ่ง ไม่ได้ครับ Earth Power ไม่โดน อันต้าบอล มาไม่ติดครับ Earth Power ไม่โดน ถ้านั้นไม่โดนหรอก Ultra Ball โปเกมอนที่บินอยู่ไม่โดนท่า Earth Power นะครับ ไม่ไม่ ฉันบินนะฉันบินอยู่ Ultra Ball หนึ่ง ไม่ได้ครับ ไม่ดิ้นไม่ได้ Ultra Ball ไม่ได้ครับ Hydro Pump ตายครับ เวอร์ลอสออกมา ฉันเลือกนายเพื่อมาแทงโดยเฉพาะ เวอร์ลอสจะไม่โดนการโจมตีธาตุดินครับ ธาตุน้ำก็โดนเบาครับผมเพราะว่ามันเป็นธาตุสายฟ้า Aura Sphere ครับ แล้วผมก็เป็นธาตุบินด้วยครับ Aura Sphere ก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับผมทำได้นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับผม เป็น <laughs> โปเกมอนแก้ทางโดยเฉพาะเลยอะ Earth Power ก็ไม่โดนครับ การโจมตีธาตุดินไม่โดนมันว่าธาตุบินนะครับ ไม่ไม่เข้า อ่ะ Ultra Ball อ่าไม่ได้ครับ อะไร Ultra Ball ไม่ได้ครับ Hydro Pump ธาตุน้ำโอ้โหติดขี้ครับ เอาว่าขอเติมเลือดก่อนแล้วกันนะ ชิว Hydro Pump ไม่มิดด้วยครับมิดด้วย ไปผม Ultra Ball หนึ่ง ได้แค่หนึ่งครับ นายผมธาตุบินนะ Aura Sphere ทำอะไรไม่ได้หรอก Ultra Ball ORAS Spear อีกแล้วครับ Ultra Ball หนึ่ง ไม่ได้ครับ มันเป็นการโจมตีอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันครับมันเป็นท่าประจำตัวครับ โอเคถึงเวลาของ Timer Ball แล้วครับ หนึ่ง ไม่ได้ครับ หนึ่งกึกตลอดเลยอะ Earth Power ไม่เข้านะ Timer Ball Timer Ball Earth Power ไม่ได้ไม่ได้ Timer Ball หนึ่ง สอง โอ้ดิ้นมากกว่าหนึ่งทีแล้วครับผมเป็นสองที ยอด ฝ่ามิติทะลุกาลเวลามาโจมตีนะครับผม ได้มา Hyper Potion ฝ่ามิติเติมเลือด ท่าประจำตัวครับผมหรือเรียกว่าท่าไม้ตายก็ได้นะครับ Timer Ball ไม่ได้ครับ Timer Ball Timer Ball หนึ่ง สอง แค่ดิ้นไปละสองทีครับ ORAS Spear Timer Ball หนึ่ง สอง โอ้ย Timer Ball ไม่เป็นไร หา Hammer Ball สอง Not very effect มา Hyper Potion ไม่ Hammer Ball ครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย ติดแล้ว ติดแล้ว ไปพันเกียร์แล้วครับ โอเค landing ที่เมืองนี้ครับ เอาละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ